สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเมฆวันนี้เราจะมากล่าวถึงเรื่องราวของคำสาปเดียโบรอสสิ่งที่ทำให้หญิงสาวหลายคนต้องตกนรกทั้งเป็น จะตายก็ตายไม่ได้ จะอยู่ก็อยู่ไม่ได้ มันเป็นยังไงก็เราไปฟังในคลิปเลยนะครับ ในช่วงต้นจะขออธิบายเกี่ยวกับคำสาปเดียโบรอสก่อนสักนิดนะครับ มันอาจจะมีข้อมูลที่วกไปวนมาหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พูดถึงเลยเดี๋ยวข้อมูลมันจะไม่ปะติดปะต่อกัน บางทีอาจจะได้ยินผมพูดเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องซ้ำสองรอบหรือซ้ำสามรอบนะครับ เนื่องจากข้อมูลมันค่อนข้างจะวกไปวนมาหน่อยๆนะครับ แต่ผมก็ยังสามารถแบ่งหัวข้อได้ทั้งหมด สี่ หัวข้อใหญ่ๆ และ สอง หัวข้อย่อยนะครับ สอง หัวข้อย่อยนี้จะเป็นเกี่ยวกับสามวีรชน และก็ทฤษฎีช่วงท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น สอง ข้อย่อย หัวข้อแรกนะครับ สิ่งที่ลัทธิต้องการให้โลกรู้และเชื่อตามนั้น โดยที่ลัทธินั้นได้ปล่อยข่าวไปว่าปีศาจสิงสู่นั้นมันคือโรคร้าย ผู้คนที่เป็นโรคปีศาจสิงสู่นั้นจะเป็นบุคคลที่โดนปีศาจครอบงำกลืนกินทำให้ร่างกายนั้นพิกลพิการผิดมนุษย์มนา และมันยังสามารถแพร่กระจายเหมือนโรคระบาดได้ ถ้าหากใครเจอผู้ที่เป็นปีศาจสิงสู่นั้นขอให้นำคนที่เป็นปีศาจสิงสู่นั้นมามอบให้แก่โบสถ์หรือศาสนาจักรเพื่อทำการชำระล้างด้วยการประหารต่อหน้าสาธารณชน โดยอ้างว่านี่คือการชำระบาปให้แก่ผู้ที่ถูกปีศาจเข้าสิง แต่มันก็จะมีกลุ่มคนที่กลัวว่า เอ้ย ถ้าจับไปส่งให้โบสถ์แล้ว พวกเราจะติดโรคระบาดไหม เขาบางคนอาจจะเลือกที่จะกำจัดคนที่เป็นปีศาจสิงสู่ไปก่อน ที่จะมอบให้ลัทธิ ลัทธิจึงได้บอกอุบายว่า เออ ถ้าหากคุณเอาปีศาจสิงสู่มาให้พวกเรานะ เราจะมีเงินรางวัลให้ด้วย และหลังจากนั้นก็เกิดการตามล่าหาคนที่เป็นปีศาจสิงสู่เพื่อไปมอบให้โบสถ์เพราะจะได้เงินรางวัลเข้ามาด้วย นี่คือกลอุบายของลัทธิเพื่อที่จะตามหาผู้ที่เป็นปีศาจสิงสู่แล้วทำไมพวกโบสถ์และศาสนาจักรทำไมต้องจับตัวปีศาจสิงสู่มาประหารและให้เงินขนาดนั้น สิ่งที่ชาวบ้านรู้ก็รู้เพียงแค่นั้น รู้แค่ว่าทางโบสถ์นั้นดีนะ แบบคนที่เป็นปีศาจสิงสู่เนี่ยต้องถูกชำระล้างแถมแบบถ้านำปีศาจสิงสู่ไปให้โบสถ์แล้วเขาก็จะให้เงินเรา นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปในโลกใบนั้นเข้าใจนั่นคือแบบพวกเขาเนี่ยเป็นพวกเป็นโรคร้ายนะเป็นโรคร้ายที่แพร่ระบาดได้ เราต้องรีบจับไปส่งให้ทางโบสถ์หรือไม่งั้นก็กำจัดทิ้งเลยไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราติดโรคระบาดตามพวกที่เป็นปีศาจสิงสู่นะ แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าตัวละครทุกคนในเรื่องโดนรังเกียจทุกคนไม่ว่าจะเป็นขุนนางหรืออะไรก็ตามง่ายๆคือนัวชื่อนัวนัวนั่นแหละนัวแต่ก่อนเคยเป็นลูกขุนนางใหญ่เนาะเป็นลูกขุนนางเคยมีคู่มั่นแต่หลังจากที่เป็นปีศาจสิงสู่ก็โดนไล่ตะเพิดออกถูกถอนยศถอนอะไรไม่มีใครต้องการหรือแม้กระทั่งเอฟไซรอนที่เป็นถึงลูกคุณหนูแบบสูงศักดิ์เย่อหยิ่งแต่หลังจากที่เป็นปีศาจสิงสู่ก็ไม่ต่างอะไรจากหมาตัวหนึ่งที่โดนไล่ออกจากตระกูลหรือหรือแม้กระทั่งอัลฟาถึงเราจะไม่รู้ภูมิหลังว่านางมียศอะไรไหมแต่ถ้าดูจากเบียทิกที่เป็นป้าอาหรืออะไรสักอย่างอ่ะก็ต้องเป็นคนที่มียศใหญ่พอสมควรในอาณาจักรเอลแน่นอนแต่ก็ยังถูกขับไล่ออกจากอาณาจักรเห็นได้ว่าสิ่งที่ลัทธิแพร่กระจายข่าวไปนั้นมันฝังรากลึกอยู่ในโซนประสาทของทุกคนบนโลกแล้วจะไม่มีใคร เชื่อว่าอันเนี้ยมันกลับมาเป็นคนได้แน่นอน เชื่อแค่ว่าอันเนี้ยเป็นโรคระบาดรักษาไม่ได้ต้องทำลายทิ้งอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่คนในโลกใบนั้นเข้าใจหัวข้อที่สอง ความจริงเกี่ยวกับปีศาจสิงสู่ ปีศาจสิงสู่ ชื่อจริงๆของมันก็คือคำสาปของดีโบลอส คำสาปของดีโบลอสนั้นมันจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีเซลล์ของเทพปีศาจเดียโบลอสเท่านั้น แล้วเซลล์ของเทพปีศาจดีโบลอสมันมาอยู่ในคนปกติได้ยังไง นั่นก็เพราะมันเกิดมาจากสามวีรชน เพราะสามวีรชนนั้นคือตัวทดลองของลัทธิดีโบลอส เป็นตัวทดลองที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ลัทธิสามารถสร้างขึ้นมาได้ หลังจากที่สามวีรชนสามารถกำราบเทพปีศาจดีโบลอสลงได้แล้วนั้น ก่อนที่ปีศาจดีโบลอสจะถูกผนึกไป เขาได้ร่ายคำสาปให้กับผู้ที่มีสายเลือดและเซลล์ของตัวเอง ให้ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการที่ไม่สามารถรักษาได้ นี่เป็นสิ่งที่ถูกจารึกไว้ แล้วที่จริงแล้วนั้นคำสาปดีโบลอสมันเป็นอาการยังไง คำสาปดีโบลอสนั้นก็คือสภาวะที่พลังเวทนั้นปั่นป่วน ผู้ที่ไม่สามารถควบคุมพลังเวทตัวเองได้นั้น พลังเวทจะปั่นป่วนอย่างรุนแรง ร่างกายพยายามที่จะหาทางที่จะรองรับพลังนั้น แต่เมื่อร่างกายไม่สามารถรองรับพลังได้นั้น ร่างกายจะเกิดการผิดรูปผิดร่างเพื่อค้นหารูปลักษณ์ที่จะสามารถรองรับพลังได้มาก และสภาวะเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นลูกหลานของสามวีรชนเท่านั้น และมันจะเกิดขึ้นกับเพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้น ผู้ชายจะไม่แสดงอาการใดๆ ทำไมต้องเกิดแต่กับผู้หญิงเท่านั้น เพราะว่าคนที่สู้กับเทพมารดิโบลอสนั้นมีแต่ผู้หญิง มีเพียงแค่ผู้หญิงสามคนเท่านั้นที่ปรับตัวเข้ากับเซลล์ของดิโบลอสได้ เลยมีแค่ผู้หญิงเท่านั้นที่ได้รับคำสาปของดิโบลอส แล้วสำหรับผู้ชายนั้นจากที่ในเรื่องนี้บอกมานะครับ ถึงผู้ชายจะไม่แสดงอาการในการเป็นปีศาจสิงสู่ แต่ถ้าหากยีนของดิโบลอสในตัวถูกกระตุ้น ผู้ชายส่วนใหญ่จะตายในทันที เหมือนในช่วงเด็กของชาโดเคยบรรยายไว้นะครับ ในช่วงหนึ่งชาโดเคยใช้เวทมนต์นั้นดัดแปลงโครงสร้างร่างกายตัวเองให้พร้อมสำหรับการเติบโต แต่พอเขาปรับไปปรับมารู้สึกเหมือนว่าร่างกายจะแตกระเบิดออกมาทำให้รู้สึกทรมานมาก เขาเลยเอ้ยในช่วงเวลานั้นเขาก็ชำนาญเรื่องเวทมนต์พอสมควรเลยควบคุมเวทมนต์นั้นได้ก่อน ก็พอจะมโนได้ว่าผู้หญิงจะติดคำสาปของดิโบลอสกลายเป็นก้อนเนื้อเน่าก้อนเนื้อดำ แต่สำหรับผู้ชายแล้วนั้น ถ้าหากยีนของดิโบลอสถูกกระตุ้น ผู้ชายส่วนใหญ่จะตัวแตกไปเลย คือไม่มีโอกาสได้คืนชีพอะแล้วอัตราการติดคำสาปของดิโบลอสนั้น มันจะขึ้นอยู่กับสปีชีส์และเผ่าพันธุ์ และการเปลี่ยนผ่านของรุ่นแต่ละรุ่น เช่น เอลฟ์นั้นมีสิทธิ์ติดอากาศมากที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหมด เพราะว่าเอลฟ์นั้นมีอายุยืนและการเปลี่ยนผ่านของรุ่นต่อรุ่นนั้นมันน้อย ต่อมาก็จะเป็นเผ่าอสูรกาย เผ่าอสูรกายนี้จะเป็นอันดับที่สอง มีอายุยืนแต่ก็ไม่เท่ากับเอลฟ์และแพร่พันธุ์ไว ส่วนสุดท้ายมนุษย์ เผ่ามนุษย์นั้นมีโอกาสเกิดปีศาจสิงสู่น้อยที่สุด เพราะว่ามนุษย์นั้นอายุขัยสั้น และการเปลี่ยนถ่ายรุ่นต่อรุ่นนั้นเปลี่ยนถ่ายไว ทำให้สายเลือดนั้นเจือจางไปตามยุคตามยุคตามสมัยทำให้มนุษย์นั้นเกิดอาการปีศาจสิงสู่ได้น้อยที่สุดและเยอะที่สุดด้วยแล้วคำสาปของดิโบลอสนั้นผมขอแบ่งให้เป็นสามขั้นขั้นแรกก็คือช่วงเริ่มเกิดอาการช่วงเริ่มเกิดอาการนี้ผู้ที่ติดคำสาปเลยนั้นร่างกายจะมีปุ่มเนื้อสีดำออกมาตามร่างกายจะไม่เยอะมากแต่จะเริ่มควบคุมเวทมนต์ได้ลำบากมีอาการเจ็บปวดพอสมควรนี่จะเป็นอาการขั้นแรกอาการขั้นที่สองนั้นก็คือก้อนเนื้อนั้นมันเริ่มขยายออกไปเรื่อยๆขยายไปแต่ยังพอคงสติไว้ได้แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ตามใจแล้วขั้นที่สามก็คือผู้ที่ติดคำสาปนั้นจะไม่สามารถรับรู้สิ่งใดๆได้อีกแล้วถูกเซลล์นั้นได้กลายพันธุ์จนตัวเองอ่ะกลายเป็นก้อนเนื้อที่น่ารังเกียจไปเรียบร้อยจะไม่รับรู้สิ่งใดจะไม่ต้องกินอาหารไม่ไม่รู้สึกหิวไม่ต้องกินอาหารเพราะเซลล์ของดิบูลอสนั้นจะทำให้ผู้คนผู้นั้นน่ะทุกข์ทรมานและไม่ปล่อยให้ตายถึงจะอยากตายแต่ก็ไม่สามารถฆ่าตัวตายได้นั่นคือระยะทั้งสามของการติดคำสาปเดโบลอสไอ้ระยะทั้งสามนี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งเกณฑ์ขึ้นมาเองนะครับจากการดูนะครับในเรื่องจริงๆมันก็ไม่ได้บอกแบบนี้หรอกแต่ถ้าแบ่งเป็นแบบนี้มันจะได้เข้าใจง่ายกว่าและขอย้อนไปช่วงต้นด้วยนะครับในช่วงต้นนั้นผมจะพูดทิ้งท้ายไว้ว่าทำไมพวกลัทธิถึงต้องการคนที่เป็นปีศาจสิงสู่หรือติดคำสาปดิบรอสมาก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากสายเลือดของวีรชนนั่นเองเพราะวีรชนนั้นก็คือตัวทดลองของลัทธิที่สมบูรณ์แบบแล้วเซลล์ของพวกเขานั้นกระจายไปตามลูกหลานของเขาจะเข้มข้นจะเจือจางก็แล้วแต่การส่งผ่านและการเข้ากันเซลล์เขาเลยเลือกที่จะใช้พวกปีศาจสิงสู่นี่แหละพวกติดคำสาปนี่แหละเพื่อทดลองหาพลังว่าเราจะสามารถเอาพลังจากตัวมันเนี่ยออกมาใช้งานได้ยังไงหรือถ้าไม่สามารถใช้การได้ก็จะยื้อจะยื้อยื้อเพื่อสกัดเอาเลือดมาใช้งานจะมีชีวิตอยู่ตราบเท่าที่พวกเขามีประโยชน์และพวกเขาจะไม่มีทางตายง่ายถ้ายกตัวอย่างก็จะคือมิเลียมิเลียเป็นลูกสาวของท่านเขาออบาสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่เราเห็นในตอนที่กลุ่ม shadowgarden เปิดตัวนั่นแหละคือมิเลียพวกลัทธิไม่ปล่อยให้เธอตายพวกเขาพยายามทดลองทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้ทดลองทุกอย่างให้ตัวมิเลียพยายามเอาคนที่เป็นปีศาจสิงสู่และติดคำสาปมาเพื่อทดลองให้พวกเขากลายเป็นอาวุธมนุษย์ให้กลายเป็นอาวุธที่มีชีวิตพวกเขาจะได้ควบคุมได้และจะทำให้เสริมความแข็งแกร่งของลัทธิต่อไปนี่คือจุดประสงค์ที่ลัทธิต้องการคนที่เป็นปีศาจสิงสู่หรือติดคำสาปนั่นแหละในคลิปนี้ผมอาจจะพูดถึงปีศาจสิงสู่หรือไม่งั้นก็คำสาปนะครับมันอันเดียวกันฮะเซลล์ต่างๆที่เหล่าวีรชนทั้งสามถูกทำการทดลองไปนั่นก็คือเซลล์ของเดโบลอสนั่นเองเทพปีศาจเดโบลอสนั่นเองพวกลัทธิต้องการที่จะควบคุมและใช้งานออโรราแต่ไม่สามารถควบคุมนางได้เลยนำยีนของนางอ่ะมาทำการทดลองกับคนอื่นๆเพื่อที่จะได้รับพลังแบบนางแต่สุดท้ายแล้วพลังก็ไม่สามารถเทียบเท่านางได้ต้องใช้ถึงสามคนเพื่อลุมแล้วก็อีกกองกำลังอีกมากมายกว่าที่จะตัดชิ้นส่วนของออโรราได้แบบในร่าง full option ได้คือต้องเสียกำลังคนไปมากมายเลยนี่เลยเป็นสาเหตุทำให้พวกลูกหลานของวีรชนน่ะถูกลัทธินำไปทดลองเพื่อจะหาพลังของออร่าที่สมบูรณ์เพื่อจะใช้มาคืนชีพนางอีกครั้งจะได้ใช้พลังงานนางอีกครั้ง หัวข้อที่สาม วิธีการรักษาคำสาปของดิโบลอส เนื่องจากคำสาปของดิโบลอสนั้นมันเกิดจากกระบวนการทางเวทมนต์ที่มันปั่นป่วนและมีมากจนเกินไปทำให้วิธีการรักษานั้นนั่นก็คือการใช้เวทมนต์ในการรักษา ลัทธิดิโบลอสพยายามมาหลายต่อหลายศตวรรษในการหาทางรักษาผู้ที่เป็นปีศาจสิงสู่เพื่อจะนำมาได้ใช้งานได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดการวิจัยของพวกเขาของลัทธินั้นพวกเขาไม่สามารถหาวิธีการใดในการรักษาได้เลยพวกลัทธิทำได้เพียงแค่ยื้อเวลาออกไปเพื่อทำการวิจัยเท่านั้นไม่สามารถรักษาได้ทำได้แค่ยื้อเวลาไปเรื่อยจนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายของตัวทดลองเขายื้อจนกว่าตัวทดลองเขาจะตายจนมาถึงปัจจุบันได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามว่าซิดคากิโนะเขาสามารถรักษาผู้ที่โดนคำสาปเดโบลอสได้แล้วซิดผมเรียกว่าชาโดด้วยกันชาโดนั้นได้ใช้วิธีไหนในการรักษาล่ะการรักษาของชาโดนั้นมันเกิดจากความบังเอิญเนื่องจากในตอนนั้นชาโดได้เข้าไปเจอกับอัลฟาที่ตอนนั้นโดนคำสาปขั้นสุดท้ายไปแล้วคือขั้นสามชาโดคิดว่าถ้าจะฆ่าไปก็เสียดายเพราะร่างกายของเขามีพลังเวทมันไหลเวียนออกมามันมีพลังเวทเยอะงั้นมันเหมาะกับการทดลองพลังเวทของเราชาโดก็เลยทำการทดลองกับร่างกายของอัลฟาณตอนนั้นถ้าทดลองชาโดได้ทดลองไปเวลาหนึ่งเดือนในการทดลองกับพลังเวทของอัลฟาว่ามันทำอะไรได้บ้างนะเพราะชาโดเคยทดลองกับตัวเองไปแล้วเกือบตายมารอบนึงเลยว่างั้นเราจะไม่ทดลองหนักแบบนั้นจนไปทดลองไปเรื่อยจนถึงระยะหนึ่งที่เขาบังเอิญทำให้อัลฟากลับมาเป็นมนุษย์และเขาก็จับเคล็ดได้ว่าเออเมื่อเจอคนแบบนี้นะพลังเวทปั่นป่วนใช่ไหมเราก็แค่ไปเรียบเรียงพลังเวทอะให้มันคงที่ให้มัน balance เหมือนเดิมแล้วหลังจากที่ชาโดได้ทดลองกับร่างกายของอัลฟาจนกลับมาเป็นปกติได้นั้นตัวชาโดเองก็มีพลังเวทเพิ่มขึ้นและได้ได้ความสามารถในการควบคุมพลังเวทที่ละเอียดอ่อนมากกว่าเดิมแล้วหลังจากอัลฟากลับคืนร่างได้แล้วนั้นชาโดก็พบว่าตัวของอัลฟานั้นมีพลังเวทเพิ่มขึ้นเพราะการกลายเป็นปีศาจสิงสู่นั้นก็เป็นเพราะว่าร่างกายมีพลังเวทมากเกินไปทำให้มันปั่นป่วนแต่หลังจากที่เรียบเรียงกระแสเวทมนต์ในร่างกายได้แล้วนั้นทำให้กลับคืนร่างนั้นพลังเวทเลยเพิ่มขึ้นด้วยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับกลุ่มเจ็ดเงานั้นคือคนกลุ่มแรกที่ชาโดเป็นคนรักษาคำสาปกับมือและส่วนสมาชิกที่เหลือนั้นพวกอัลฟาและกลุ่มเจ็ดเงาคนอื่นเป็นคนรักษาให้แต่ในช่วงก่อนที่กลุ่มเจ็ดเงาจะแยกตัวนั้นมีแค่เอฟไซลอนและก็อัลฟาเท่านั้นที่สามารถรักษาคนอื่นได้คนอื่นยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะใช้พลังในการรักษาคนอื่นๆได้แล้วมีอีกหนึ่งเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับที่บอกว่าพลังของเจ็ดเงาเนี่ยได้มาจากชาโดที่จริงแล้วนั้นพลังของเจ็ดเงาก็คือพลังของตัวเขาเองนะครับมันไม่ใช่พลังที่ชาโดให้ที่จริงแล้วพลังที่ชาโดให้อ่ะมันก็แค่ส่งผ่านพลังเข้าไปในร่างกายเพื่อรักษาเท่านั้นแล้วก็ดึงพลังกลับคืนมามันอาจจะมีพลังตกค้างอยู่แต่ที่จริงแล้วอ่ะมันก็คือพลังของพวกเขาเองเท่านั้นแหละที่อยู่ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวแล้วตอนที่โรสเป็นปีศาจสิงสู่แล้วชาโดไปช่วยรักษาแล้วที่โรสรู้สึกว่าทำไมพลังตัวเองมันเพิ่มขึ้นก็เป็นเพราะว่าชาโดส่งพลังส่งพลังเข้าไปในตัวก่อนแล้วรักษา แล้วพลังก็กลับคืนมาเซลล์ของโลหะปรับเข้ากับเซลล์ของดีโบลอสได้แล้วทำให้ได้พลังมากขึ้นเลยดูเหมือนว่าชาโดว์เป็นคนให้พลังแต่ที่จริงให้พลังแค่นิดเดียวแค่เอาพลังเข้าไปปรับโครงสร้างเฉยๆแล้วพลังส่วนเกินชาโดว์ก็ดึงคืนกลับมาและก็ได้พลังของคนที่ถูกรักษาดึงคืนกลับมาด้วยแต่มันจะดึงขึ้นไม่มากสัก สิบถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าทำให้ชาโดว์พลังเพิ่มขึ้นด้วยจากการใช้พลังเวทมนต์ปรับโครงสร้างเวทมนต์ให้คนอื่นหัวข้อที่สี่ความเกี่ยวข้องระหว่างยีนของออร่าและยีนของแวมไพร์ต้นกำเนิดในระหว่างที่อีต้านั้นกำลังทำการทดลองเลือดของผู้ที่เป็นปีศาจสิงสู่และเลือดของแวมไพร์ทำให้อีต้าได้ค้นพบทฤษฎีว่าเลือดของแวมไพร์กับเลือดของผู้ที่เป็นปีศาจสิงสู่นั้นมีความใกล้เคียงกันแต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพื่อที่จะต้องการพิสูจน์ทฤษฎีนั้นอีต้าจึงได้ส่งเบต้าและหน่วยของเธอนั้นไปเก็บตัวอย่างเลือดของแวมไพร์ต้นกำเนิดอลิซาเบธเพื่อมาทำการทดลองว่าเลือดของทั้งสองอย่างนี้มันมีความใกล้เคียงกันไหมง่ายๆคือเอายีนของออร่ากับยีนของอลิซาเบธอะมาเทียบกันว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแล้วหลังจากที่เบต้าได้เลือดของอลิซาเบธกลับมาแล้วนั้นอีต้าก็ได้ทำการทดลองต่อแล้วพบว่าเลือดทั้งสองคนนั้นมีความใกล้เคียงกันง่ายๆคือยีนกับยีนของออร่ากับยีนของอลิซาเบธมีความใกล้เคียงกันนะแต่มันไม่เหมือนกันสักทีเดียวเลยนี่คือข้อสันนิษฐานของอีต้าแต่ถ้าในมุมของแมรี่ที่เป็นลูกน้องของอลิซาเบธนั้นเธอกล่าวว่ามันเป็นการหยาบคายมากที่บอกว่าพวกพวกเธอน่ะมีความเกี่ยวข้องกับพวกเป็นปีศาจสิงสู่ง่ายๆคือแมรี่จะบอกว่าพวกเราไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับพวกลัทธิไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกปีศาจสิงสู่เลยแล้วมันยังเป็นข้อยืนยันอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงที่เคลคุยกับออร่าออร่าก็พูดว่าเวทมนต์ของตัวเองอ่ะเป็นต้นเป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์อลิซาเบธแต่ออร่าไม่รู้จักอลิซาเบธมันอาจจะหมายความว่าอลิซาเบธเนี่ยเป็นพวกกลายพันธุ์แบบเดียวกับออร่าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คืออลิซาเบธเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับออโรราก็เพราะว่าเคลนั้นได้กลายพันธุ์รอบที่สองนั่นก็คือนางติดคำสาปรอบสองปกติแล้วนั้นคนที่เป็นปีศาจสิงสู่นั้นจะเป็นแค่ครั้งเดียวแต่เคลนั้นพิเศษเพราะว่านางเป็นปีศาจสิงสู่สองครั้งนั่นเป็นว่าปีศาจสิงสู่ครั้งแรกของนางนั้นนางได้รักษาไปแล้วตอนตอนยังเด็กตอนอายุสิบสี่ซิดได้สามารถรักษานางไปแล้วแต่คราวนี้มาเป็นครั้งที่สองเพราะนางได้รับเลือดมาจากอลิซาเบธตอนที่สู้กันนางได้เลือดจากอลิซาเบธทำให้นางนั้นกลายเป็นปีศาจสิงสู่รอบที่สองนั่นแสดงว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันถ้ายีนแบบเดียวกันกับออร่าก็ไม่น่าจะกลายพันธุ์รอบสองได้คือแสดงว่าเนี่ยอลิซาเบธเนี่ยมันเป็นสายแยกต่างหากเลยคือเป็นพวกที่กลายพันธุ์แบบเดียวกันกับออร่าและไม่มีความเกี่ยวข้องกับออร่าเลยแค่กลายพันธุ์เหมือนกันเฉยๆเดี๋ยวเราค่อยมาโนทฤษฎีในช่วงท้ายกันนะครับหัวข้อที่ห้าเหล่าสามวีรชนถ้าเราพูดถึงคำสาปของเดียโบลอสและไม่พูดถึงสามวีรชนนี่ก็คงจะไม่ดีสักเท่าไหร่ตามตำนานดังนั้นสามวีรชนคือ บุคคลที่สามารถปราบเทพมารเดโบรอสลงได้ และได้รับขนานนามว่าสามวีรชน ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสามคนเลย แต่ความจริงแล้วนั้นเหล่าวีรชนทั้งสามนั้นก็คือหนูทดลองของลัทธิที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ลัทธิสามารถสร้างขึ้นมาได้ แล้วสามวีรชนนี้มีใครกันบ้าง คนที่หนึ่งโอลิเวีย ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของอัลฟาจะมีหน้าตาคล้ายกับอัลฟาทุกระเบียดนิ้ว คนที่สองลิลลี่ ลิลลี่เป็นเผ่าอสุรกายที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับซีต้า เป็นบรรพบุรุษของซีต้าเลยแหละ คนที่สามคนนี้นะครับ ตอนนี้จะปรากฏอยู่ในแค่ web novel นะครับ ใน light novel ยังไม่ออกมา เธอชื่อว่าเฟรย่า มีหน้าตาคล้ายคลึงกับอเล็กเซีย ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการมโนช่วงท้ายนะครับ เพราะจากการที่ผมเข้าไปสิงในกลุ่ม Reddit ของต่างชาติ แล้วก็กลุ่มเพจในไทยนะครับ เขาก็จะคุยเรื่องปีศาจสิงสู่กันนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีสายไหนบ้างปีศาจสิงสู่เนี่ยไอ้ทฤษฎีแรกนะฮะทำไมลิลลี่เนี่ยเผ่าอสุรกายเนี่ยทำไมถึงมีเผ่าหมาป่าด้วย ทั้งที่ลิลลี่เป็นเผ่าแมว เป็นเผ่าแมว แต่ทำไมถึงมีเผ่าหมาป่ามาด้วย ก็มีทั้งคนตั้งทฤษฎีว่าที่จริงแล้วนะมันมีคนที่ปรับตัวเข้ากับเซลล์ของออร่าได้มากกว่าสามคน แต่แค่ไอ้สามคนนั้นมันหนีออกไป เหลือแค่สามคนที่ร่วมมือกับลัทธิแค่นั้นเองทฤษฎีที่สอง ชาโดเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวที่สามารถปรับตัวเข้ากับเซลล์ของออโรราได้ เหมือนที่ผมเคยพูดไปช่วงต้นนะครับว่าผู้ชายส่วนใหญ่อะจะไม่สามารถปรับเข้ากับเซลล์ของออร่าได้ ถ้าปรับถ้ามีการกระตุ้นเซลล์ปุ๊บตัวจะแตกและตายทันที แต่ชาโดเป็นเพียงผู้ชายคนเดียวที่สามารถปรับเข้ากับเซลล์ของออร่าได้ เพราะเขาเก่งในการควบคุมพลังเวท นี่คือสาเหตุทำไมว่าทำไมชาโดมันถึงเก่งนักเก่งหนา นอกจากการฝึกฝนแล้วตัวชาโดเองมันก็มีเซลล์ของออร่าไหลเวียนอยู่ในเลือดเหมือนกัน และเขาเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวที่ปรับเข้ากับเซลล์นั้นได้ นี่คือทฤษฎีที่สอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีทฤษฎีอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ การคอมเมนต์คุยกับเพื่อนๆนี่เป็นอะไรที่สนุกมากเลยครับ แลกเปลี่ยนความคิดกันหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปก่อนนะครับ ตอนเตรียมข้อมูลก็ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้นะครับ ตอนผมเตรียมข้อมูลผมคาดการณ์ว่าน่าจะสักประมาณสิบนาที แต่นี่ล่อไปสิบห้านาทีแล้ว ถ้าอยากให้ผมปรับปรุงเรื่องการพูดก็คอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะพูดเร็วเกินไป บางทีผมอาจจะสื่อสารให้เข้าใจยาก เพราะผมเป็นคนที่พูดเร็วอะ พูดเร็วมากๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย